ปีศาจแดงแถลง อิริคเซ่นเจ็บพักยาวถึงเมษายน คริสเตียน อิริคเซ่นแข้งตัวเก่งของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะต้องพักยาวไปจนถึงปลายเดือนเมษายนหลังจากได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกม เอฟเอคัพ ที่แมนยูเปิดบ้านเอาชนะทีมเรดดิ้ง สามหนึ่ง ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ด้านเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม เชื่อว่าสโมสรมีผู้เล่นที่สามารถเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไปของอิริคเซ่นได้เขากล่าวว่า ในวันกำหนดเส้นตาย มันยากที่จะหาคนมาแทน คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าการบาดเจ็บที่ร้ายแรงแบบนี้จะเกิดขึ้นแต่เรามีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางและผู้เล่นที่ดีอยู่ อย่างไรก็ตาม อิริคเซ่นมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กรายนี้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ออกแถลงการณ์ว่า เขาคาดว่าจะไม่ได้ลงสนามเป็นระยะเวลานาน และเราหวังว่าคริสเตียนจะกลับมาทันเวลาเพื่อมีบทบาทในช่วงสุดท้ายของฤดูกาล โดยการประเมินเบื้องต้นชี้ว่าอิริคเซ่นน่าจะต้องพักรักษาตัวจนถึงปลายเดือนเมษายนหรือต้นเดือนพฤษภาคม